สวัสดีครับ วันนี้เอารองเท้า สอง คู่นี้มาเนาะเป็นรองเท้าที่ผมคิดว่านี่คือ สอง คู่ที่เหมาะกับการใช้งานหลากหลาย แล้วก็แน่นอน long run สอง คู่นี้เหมาะมากๆนะแต่ว่ามันก็สามารถทำอย่างอื่นได้นะนั่นก็คือ ASICS megablast นะสีม่วงนี้ แล้วก็นี่นุ่มๆเนาะ Vomero Plus เนาะสองคู่นี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาคุยกัน อยู่ทีมไหน ลองเลือกกันมาในคอมเมนต์เนาะระหว่าง megablast นะและ Vomero Plus นะครับ เอาล่ะ ผมมาเปรียบเทียบ สอง คู่นี้ด้วยเรื่องของราคาก่อน Nike Vomero Plus อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะก็เป็นรองเท้าราคากลางๆของยุคนี้ ส่วน ASICS megablast นะโอ้โหราคาไทยนะ เปิดตัวที่ไทย แปดพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นรองเท้าเขาเรียกว่าซีรีส์ใหม่ของตระกูล Blast เนาะเป็นตัวขั้นสุดเรียกว่าขั้นกว่าของ Super Blast ด้วยซ้ำนะฮะราคาแพงกว่า แล้วก็เทคโนโลยีโฟมเฟิร์มอะไรเนี่ยดีกว่า ไปเรื่องเทคโนโลยีโฟมเนาะ key สำคัญของรองเท้าวิ่งเลยแหละสองคู่นี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน จุดที่ทำให้สองคู่นี้น่าสนใจคือโฟมนะโฟม Zoom X ทั้งก้อนใน Vomero Plus นี่คือเด็ดมากในแง่ของความนุ่ม cushion มีความเด้งนิดๆเนาะแต่ให้ feel กลมกล่อม แล้วก็มีความกลมมนเหมือนซาลาเปาเล็กๆ มีความแน่นอนมีความไม่มั่นคงอยู่แน่ๆนะแต่ให้ความนุ่มมาแทน มันคือ Zoom X ที่ให้ความสบายอ่ะเออนั่นนะให้ความสบายและ spoil เท้า spoil ใต้ฝ่าเท้า ส่วน megablast นะใช้โฟม เอฟ เอฟ Turbo Square นะ base เป็น เอ ที พี ยู นะ Aliphatic อะไรประมาณนั้นนะเออมีความเขาเรียกว่าหนาแน่นแต่เด้งนะแล้วกดสักพักเนี่ยจะให้ความนุ่มอยู่ และมีความนิ่งมากกว่าตัว Zoom X แน่ๆนะเหมาะกับ pace แบบกลางๆ ไปจนถึง pace เร็วๆนะฮะก็สอง character สองความต่างของ สอง คู่นี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะเลือกไม่ยากนะส่วน stack เนาะ stack ของทั้งคู่ คือทั้งคู่มีความหนาคล้ายๆกัน Vomero Plus จะอยู่ที่ สี่สิบห้า และ สามสิบห้า นะ drop สิบ นะครับ ก็มีความหนา เดี๋ยวนี้โฟม สี่สิบห้า สูง สี่สิบห้า นี่คือเอ่อเป็นโฟมยอดฮิตของรองเท้าแบบ Max Cushion ส่วน megablast นะ megablast อยู่ที่ สี่สิบหก สามสิบแปด นะ drop แปด นะ ก็ถือว่ามีความหนาใกล้เคียงกัน มีความสูงของโฟมใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าความหนาความใหญ่ของทั้งคู่เนี่ย megablast จะได้เปรียบในแง่ของความเบาคล่องกว่า ส่วนตัว Vomero Plus จะมีความหยุ่น มีความนุ่ม มีความโคลงเคลงกว่า ถ้าหาความนิ่งก็คงจะต้องเป็น megablast นะ ทีนี้มาเรื่องน้ำหนักเนาะ Vomero Plus จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ในไซส์ เก้า ส่วน megablast นะ megablast จะอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ในไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส ผมเลือก เก้าจุดห้า ยู เอส เพราะคิดว่าเอ่อมันถ้าตรงไซส์เนี่ยคับเรียวหน้าเท้าไปนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องของไซส์เลยแล้วกัน Vomero Plus จะตรงไซส์ได้ แต่ก็แน่นอนก็มีความแน่นของโฟมของ cushion ของความเป็นเบาะรัดเท้าประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่มีปัญหานะตรงไซส์ได้ ส่วน Megablast อาจจะต้องเผื่อสักครึ่งไซส์ อย่างผม สองหกศูนย์ วัดไซส์เท้าจริง ผมก็เลือก สองเจ็ดห้า นะฮะ บวกไปครึ่งไซส์นะครับ Vomero Plus เนี่ยจะให้ feeling แบบหนา cushion รองรับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็เน้นความสบาย ไม่ได้มีความเด้งพุ่งอะไรมากมาย แต่ผมว่ามันมีความเด้งกว่ารองเท้า cushion Max Cushion คู่อื่นๆอีกมากมายเลย ได้ทั้งนุ่มและหนาแล้วก็เด้งนะแล้วก็สบายผ่อนคลายทั้งตัวหน้าผ้าตัวล็อกข้อเท้าโอบกระชับอะไรเงี้ยมันมีความพรีเมียมอยู่ ส่วน feeling ของ Megablast เนี่ยมีความ spoil เท้ามาก อย่างที่เคยรีวิวไปหลายหลายคลิปละ มัน responsive ดี มีความเด้งคืนของตัวโฟมอีโฟม FlyteFoam Turbo Square เนี่ยมันมีความเด้งคืนจริงๆ spoil เท้าจริงๆทำให้วิ่งเนี่ยมีความเด้งตอบสนอง แต่ว่ามั่นคงมาก แต่ผมจะบอกว่าถ้าวิ่ง easy มากๆ คู่นี้ก็เหมือนไม่ได้ไม่ได้สบายมากนะมันจะแน่นๆ แผ่นๆ เป็นกระด้างคล้ายๆ Super Blast ประมาณนั้น เหมาะกับการใช้งานแบบไหนผมว่าชัดเจนมากนะ Vomero Plus เนี่ยเหมาะกับ Easy Run นะ Easy Run ได้เหมาะเลยสบายฉ่ำๆ ชิลๆ แล้วก็ไม่หน่วงเท้ามาก Recovery นี่ก็ยิ่งดีเลยนะเพราะนุ่มมาก นุ่มสบายเท้ามาก แล้วก็ long run ผมว่าได้ไม่ได้หนักมากนะ long run แบบ แอล เอส ดี หรือ long run แบบชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเคยใช้อยู่นะแล้วก็เหมาะกับคนที่เราวิ่งมาเยอะๆ ล้าๆ แล้วก็อยากจะเป็นวันที่พักขา คู่นี้สบาย spoil ฝ่าเท้าเรานะ spoil ข้อต่อด้วยนะทีนี้ Megablast ล่ะ มันเหมาะกับอะไร ผมว่าแน่นอน Daily สำหรับคนวิ่งเร็วได้อยู่แล้ว แล้วก็ Tempo ได้อยู่แล้ว long run ได้อยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นรองเท้าที่รวมเอาข้อดีของ ASICS ทุกอย่างมาไว้คู่เดียวเลยอะเพียงแต่ว่าไม่มีแผ่น อันนี้เหมาะมาก แล้วมันไม่กระด้างนะคนที่ต้องการซ้อมจริงจัง อยากได้รองเท้าคู่เดียวที่ทำได้ทุกอย่าง แม้ Easy จะไม่สบายนัก แต่ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าไม่เด่นตรงนั้น เด่นเรื่อง pace แบบเร็วขึ้นมา ส่วนในเรื่องของความทนทาน แน่นอนพอมาดู outsole เนาะเราจะพบว่า Vomero Plus ให้ไอ้พวกลาย waffle ยะลายยางเนี่ยมาเต็มเลยนะเต็มค่อนข้างแน่น ในขณะที่ Megablast เนี่ยก็จะเปลือยแล้วก็จะมียางที่เป็น outsole ที่เป็น traction อยู่บ้าง แต่ผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของแบบความไม่ทนนะเพราะผมเชื่อว่าในราคานี้ในสเปคนี้ทำมาเพื่อใช้งานซ้อมใน mileage ที่เยอะๆนะคู่นี้มันคงไม่เหมือนกับโฟมพวก เอซิก Metaspeed Sky ที่พอเปลือยโฟมแล้วก็จะโดนพื้นแล้วก็สึกอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ไม่ได้ค่อยมีปัญหามาก แต่ถ้าเทียบกันจริงจริงๆแล้ว ถ้าเทียบว่าคู่ไหนถึกกว่าแน่นอนดูทรงแล้วน่าจะเป็น Vomero Plus นั่นก็คือสองคู่ที่ผมคิดว่าคู่ไหนก็ได้นะคู่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมตอนนี้ณเวลานี้นะผมอาจจะไม่เหมาะกับ Megablast เพราะว่ามันต้องวิ่งเร็วหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงที่แบบ off season ผมต้องการรองเท้าที่สบายๆ วิ่ง pace แปด pace เก้า pace เจ็ด pace แปด pace เก้าอะไรเงี้ยผมคิดว่า Megablast มันก็อาจจะยังไม่ไม่เหมาะกับผมตอนนี้ ถ้าใครเป็นแบบเดียวกันหรือแบบเริ่มวิ่ง ผมว่า Vomero น่าจะสนใจกว่า ส่วนคนที่กำลังทำ พี บี ค้นหารองเท้าที่ไร้แผ่นแล้ว performance ดีมากๆ แน่นอน Megablast ก็ผมก็เชียร์นะ นั่นคือ สองคู่ที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับ Megablast และ Vomero Plus ครับ ช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเลือกคู่ไหนกันนะฮะแล้วเหตุผลเพราะอะไร แล้วก็คนดูก็จะได้ข้อมูลจากในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ